หมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ คุณผู้ชมสามารถนัดเวลาดวงกับผม 25 นาที 4 คำถามได้นะครับ 25 นาที 4 คำถามจะเป็นการรู้เข็มทิศชีวิตตัวเอง แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องผิดพลาด แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับ ชีวิตคนเราผ่านประสบการณ์มามากมาย อีกหนึ่งประสบการณ์ที่เราควานและค้นหาและอยากจะได้ไปถึงจุดนั้นก็คือบรรลุความสำเร็จของเรา การที่เราจะบรรลุความสำเร็จของเราได้ มันก็ต้องอยู่ที่บุญวาสนาแล้วครับ เพราะว่าทุกคนไม่มีใครเป็นหนึ่งเดียว แล้วไม่มีอะไรตลอดกาล เช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าความล้มเหลวเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคน แล้วก็จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็เพราะว่าชีวิตคนเราไม่รู้เข็มทิศชีวิต หรือบางครั้งก็เกิดจากไม่ เขาเรียกว่าไม่ประเมินตนว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแล้วจะต้องไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก เราคิดว่าช่างมัน เราจะสู้ต่อไป แต่เราไม่มีวิธีแก้ที่ถาวร บางคนเกิดเรื่องซ้ำๆนะครับ ความสำเร็จเกิดได้แค่ครั้งเดียว หรืออาจจะบางครั้ง แต่ความล้มเหลวเกิดขึ้นนับไม่ถ้วน ความล้มเหลวมันเกิดจากที่เราประเมินว่าสิ่งนั้นคือความล้มเหลว แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองความคิด ความล้มเหลวนั้นจะเป็นแรงผลักทำให้ครั้งต่อไปไปสู่ความสำเร็จได้ครับ แต่นี่มันเป็นแค่เรื่องของปรัชญาเป็นนามธรรม แต่ถ้าสำเร็จจริงๆ คือต้องจับต้องได้ คือคุณผู้ชมจะต้องมีความสุข และความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ต้องการ ทั้งเรื่องการงานการเงิน ความรักสุขภาพ ครอบครัว ชีวิตพบแต่ความสุขสำเร็จ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้สิ่งนั้น มันมีทางรอดทางเร็วที่สุดนะครับ ก็คือฝึกลมหายใจโพเพทัส อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ